การสร้างชั้นข้อมูลส่งออกเป็น KML ด้วยโปรแกรม Quantum เจ เอส ก่อนอื่นให้เราไปที่ปุ่มเพิ่มชั้นข้อมูลเชิงเส้น เลือก Encoding เป็น ที ไอ เอส หกสองศูนย์ คลิกที่ปุ่มแสดง เลือกชั้นข้อมูล คลิกที่ปุ่ม Open จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้ไปที่เมนูกำหนดค่า เลือกคุณสมบัติของโครงการ จากนั้นเลือกระบบพิกัด คลิกที่ปุ่มโอเคได้เลยนะครับ เรามาทำการสร้าง shapefile ใหม่นะครับ เป็นแบบจุด โดยไปที่ปุ่มสร้าง shapefile ใหม่นะครับ คลิกเป็นแบบจุด จากนั้นในรายละเอียด ตัวนี้ในช่องชื่อให้ใส่เป็น close จากนั้นข้อมูลชนิดให้เป็นตัวหนังสือความกว้างเป็น ห้าสิบ เพิ่มตารางรายละเอียดคลิกที่ปุ่มโอเค ทำการตั้งชื่อให้เป็น Test เสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Save ให้คลิกที่ปุ่มเปลี่ยนสถานะการแก้ไขชั้นข้อมูล จากนั้น คลิกที่ปุ่มสร้างชั้นข้อมูลแบบจุด คลิกลงหนึ่งจุดนะครับ ในช่องโค้ดตัวนี้ใส่เป็นแปลงปลูกข้าว อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วแล้วกันนะครับ ตัวนี้เพื่อส่งออกให้เป็นหมุดบนแผนที่บน Google Earth นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกที่ปุ่ม Save คลิกที่ปุ่มเปลี่ยนสถานะนะครับ จากนั้นไปที่เมนูเครื่องมือ เลือกเครื่องมือจัดการข้อมูล เลือกกำหนด projection ปัจจุบัน จากนั้นเลือกชั้นข้อมูลเป็น Test เลือกระบบพิกัดที่อ้างอิงตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็มาใส่ระบบพิกัดให้กับชั้นข้อมูลของเรา เลือกชั้นเลือกพิกัดของชั้นข้อมูล คลิกที่ปุ่มโอเค จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมระบุเสร็จเรียบร้อยคลิกที่ปุ่มโอเค จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Close จากนั้นคลิกเลือกที่ชั้นข้อมูล Test ไปที่เมนูชั้นข้อมูล เลือกบันทึกเป็น ในช่องรูปแบบให้เราเลื่อนลงมาเป็นแบบ KML จากนั้นในช่องบันทึกเป็นให้คลิกที่ปุ่มแสดง ทำการตั้งชื่อ ตัวนี้ใส่ให้เป็นแปลงปลูกข้าวแล้วกันนะครับ เสร็จเรียบร้อย ให้คลิกที่ปุ่ม Save จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค คลิกที่ปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ จากนั้นเราไปดูไฟล์ที่เราส่งออกไปนะครับเป็น KML เราก็จะเห็นไฟล์ที่ชื่อแปลงปลูกข้าวเป็น KML จากนั้นเราลองเปิดนะครับโดยดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะเปิดสู่โปรแกรม Google Earth เลยนะครับ โปรแกรมจะซูมเข้าไปยังอำเภอเมืองสระแก้วนะครับ ที่เราชี้ลงมาว่าเป็นแปลงปลูกข้าวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งออก shapefile เป็นแบบ KML ขึ้น Google Earth นะครับ ด้วยโปรแกรม Quantum เจ เอส